Isuzu V-Cross สายลุย แชมป์เอเชีย Cross Country อยากรู้ว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดาวอีกแล้วนะคะดาวจะพามาชมรถกระบะ Isuzu นะคะ คันนี้เป็นตัว V-Cross เครื่อง 3,000 ตัว 4WD นะคะ รถปี 2016 แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ชุดแต่งเยอะมากนะคะ อยากรู้ว่าชุดแต่งมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดาวพาไปชมเลย เริ่มจากด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเดิมๆเลยนะคะ ก็คือสีเดิมที่มากับโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้ากับโลโก้สีแดงนะคะ ตามสไตล์ของ Isuzu เขาไฟนะคะ มีไฟ Daylight ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้มีให้ครบแล้ว เพราะว่าคันนี้เป็นตัว V-Cross นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปล้อนะคะ อันนี้ด้านข้างล้อเนี่ยจะเป็นล้อ TE 37นะคะ เป็นสีน้ำตาลไหมแล้วก็ยางนะคะ เป็น BF Goodrich นะคะ ก็สำหรับสายแต่งเนี่ย ถ้าเกิดว่ายางตัวนี้รับรองว่าลุยนะคะ ไปได้ทุกที่เลยขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องพูดถึงนะคะ กระจกนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะคะ เพิ่มการมองเห็นนะคะของรถด้านข้างเวลาที่เราจะเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเลี้ยว ด้ามจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมตัวนี้ โอเค แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราเปิดประตูตัวนี้บันไดข้างนะคะ จะเป็นบันไดข้างไฟฟ้านะคะ ก็คือเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยบันไดข้างก็จะเลื่อนออกมาเลยนะคะ ถ้าเราปิดประตู นี่ เราก็จะเก็บอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็คือ สะดวกสบายด้วย แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ เป็นตัว cab Space Cab เปิดได้ แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูชุดแต่งรอบคันก่อนนะคะ อย่างปลายท่อเนี่ยก็จะเป็นปลายท่อไทเทนะคะ ตามสไตล์คนที่ชอบแต่งซิ่งเลย แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้อยากจะนำเสนอมากๆ เป็น Profender Sub Tank นะคะ ก็คือเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ของรถนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ด้านในเนี่ย ดูจากด้านหลังก่อน อันนี้นะคะก็คือตีตู้เครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ ขับรถไกลๆนะคะ ชอบความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ เราก็คือตีตู้ให้แล้ว แล้วก็มีลำโพงรอบเลยนะคะ รอบคัน เบาะก็คือเป็นสไตล์ของสายแต่งซิ่งเลยนะคะ แล้วก็มี belt นะคะ นี่อันนี้ belt ของ ทากาตะนะคะ ตัวนี้ก็เป็น belt แท้ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนี้เป็นของ โมโม่นะคะ เฉพาะพวงมาลัยเนี่ยราคานะคะก็หมื่นกว่าบาทแล้ว ของแต่งทุกอย่างนะคะ เป็นของที่มีคุณภาพนะคะ เป็นของดีเลยที่เจ้าของเขาแต่งมา หน้าจอนะคะ หน้าจอของเสียงก็จะเป็นระบบ ตัวสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ USB AUX Bluetooth นะคะ หรือว่า สามารถเสียบเชื่อมกับ iPhone ก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูไหม คันนี้นะคะไมล์วิ่งอยู่ที่ 27,812 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็คือรถวิ่งมาน้อยมาก แล้วก็มี roll bar นะคะ อันนี้ roll bar ให้เต็มคันเลย ก็คือ roll bar ให้เต็มคัน ชุดแต่งพวกนี้นะคะ คือไม่ได้แต่งเพื่อความสวยงามนะคะ แต่ว่าก็คือ ช่วยในเรื่องการ safety นะคะ ของการขับขี่ด้วย แล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเป็น วัด boost นะคะ นี่ก็คือให้วัด boost เพิ่มมา 1 ตัว เดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ย ตัวนี้นะคะ เริ่มจาก ชุดท่ออินเตอร์ก่อนนะคะ ก็คือชุดท่ออินเตอร์เนี่ยก็คือเดินท่อให้ใหม่นะคะ เป็นท่อไทเทด้วย แล้วก็ หม้อน้ำนะคะ ก็จะเป็นหม้อน้ำอลูนี่อลูมิเนียมนะคะ หม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วถ้าแต่งมานะคะ เรื่องความร้อนขึ้นอะไรไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ เดิน ชุดนะคะเป็น regulate ก็คือของแต่งหรือว่าออปชั่นต่างๆเนี่ยก็คือเขาจัดมาให้แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงความเป็นเครื่องเดิม ตัวเดิมสีเดิมของตัวรถนะคะ สำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นตัว Spec Cab V-Cross นะคะ เครื่อง 3,000 รถปี 2016 นะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ manual นั่นเองนะคะ รถคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้นะคะสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ตั้งอยู่บนถนนชยางกูลจังหวัดอุบลราชธานี เส้นทางออกไปอำนาจเจริญ ใครมาไม่ถูกยังไงสามารถทักหาสอบถามได้นะคะ โทรหาดาวได้ที่เบอร์ 094-732-1661 สนใจก็สามารถนัดเข้ามาดูตัวรถได้นะคะ เต็นท์เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ จนถึง 5 โมงเย็น ถ้ายังไงนะคะ อยากดูรีวิวคันไหนเพิ่มเติมอีกก็สามารถทักหาดาวได้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ